สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะและเราจะพูดคุยกันในเรื่องของเลขทวีปัญญาค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำเข้าสู่ดวงจีน5แถวค่ะท่านคือสินแสนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคย
ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับท่านสินแสแล้วก็ท่านผู้ชมค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัวเลขเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีเรื่องของความเชื่อของตัวเลขเลขศาสตร์สายจีนนะคะกับตัวเลขปัญญาค่ะซึ่งความหมายของตัวเลขนะคะเลขใดที่เกี่ยวเรื่องของความคิดสติปัญญาหรือเลขใดที่ควรมีไว้ติดตัวกับเบอร์โทรศัพท์นะคะวันนี้ขอสอบถามท่านสินแสนิดหนึ่งค่ะ
ครับตัวเลขที่มีความสำคัญมากนะครับฉะนั้นเรื่องของความเชื่ออาจารย์ขอย้ำก่อนนะครับว่าความเชื่อนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับแล้วก็อาจารย์เรียนของสายจีนมาสายจีนอาจจะมีความแตกต่างกับสำนักอื่นๆมากน้อยก็แล้วแต่กันไปนะครับแต่ความเชื่อของคนจีนเชื่อว่าเลขหนึ่งคือเลขปัญญาเลขความคิดและเลขมาสมองเลขของผู้นำเลขที่หนึ่งหรือเลขแห่งความก่อเกิดหรือพลังงานที่ดวงพระอาทิตย์ฉะนั้นเลขนี้มีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของการมาวางตัวเลขไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องการในเรื่องความคิดเข้ามาช่วยจะต้องมีเลขหนึ่งเสมอครับฉะนั้นเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกลุ่มนี้ก็คือเลข14 15นะครับแล้วก็16และก็19ครับ
ค่ะขออนุญาตถามเฉพาะเจาะจงนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินว่าเป็นเลข1441เลขนี้เราอาจจะคุ้นกันนิดนึงขอถามเรื่องเลขนี้ถ้าเป็นชุดอะค่ะมีความหมายอย่างไรบ้างคะ
เลข1441ความหมายก็คือเลขหนึ่งถ้าเลขหนึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับว่าความหมายเป็นอย่างไรเลขหนึ่งคือเจ้าของความคิดสติปัญญาทีนี้ถ้าเลขหนึ่งมารวมกับเลขสี่หมายความว่าการพูดดีเจรจาดีค้าขายดีพูดง่ายขายของซื้อมาขายไปแล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะครับพูดได้เงินได้ทองนะฮะเรียกว่าเป็นราชินีของตัวเลข1441เนี่ยใช้ได้กับนักศึกษานักเรียนได้ด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปได้ด้วยถ้าต้องการเรื่องการพูดและความจำที่ดีเช่นระวังของที่นู่นที่นี่ขายของอะไรจำแม่นๆก็ใช้1441หรือการพูดการค้าขายก็ใช้เลข4114เข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าเป็นราชินีของตัวเลขถ้ามีในเบอร์โทรศัพท์ถือว่าเป็นเลขที่ดีครับ
ค่ะแล้วเลข15หรือ51ค่ะที่ท่านสินแสได้พูดถึงนะคะขออนุญาตถามค่ะในเรื่องของทางปัญญาได้มีความหมายอย่างไรคะ
เลข1551เป็นเลขสติปัญญาเฉียบแหลมมากและเป็นเลขที่มีคนอุปถัมภ์หรือเลข1551เนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่าอาจารย์ผมไม่มีคนอุปถัมภ์ค้ำคุณเลยอยากจะให้คุณครูรักอยากจะให้ เจ้านายรักอย่างนี้ให้มีเลข 1551 เลข 1551หมายถึงการเรียนการศึกษาเราอยากจะเรียนศึกษาหรือตำราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าทิ้งเลข 1551 เลข 1551 คือเลขของเจ้าปัญญาหรือสติปัญญาที่ดีที่สุดครับรวมถึงเป็นกำลังของพระจันทร์เมื่อกี้เรื่องของพระอาทิตย์ก็คือเลข1ใช่ไหมครับแต่ถ้า1มา5มาเจอกันหมายถึงว่ากำลังพระจันทร์ที่ยิ่งใหญ่และฉะนั้นเลขนี้จะเป็นเลขเรียกว่าคนอุปถัมภ์และเป็นเลขที่ดีที่สุดชุดหนึ่งครับ
ค่ะถ้าแบบนี้ขอไล่ขึ้นมาค่ะสำหรับตัวเลข16หรือ61ค่ะขอความหมายนะคะว่าควรใช้อย่างไรกับเลขชุดนี้ดีค่ะ
1661นี้เหมาะสำหรับคนที่ทำงานแล้วนะฮะแต่ถ้าเรียนกำลังเรียนหรือศึกษาคำว่าเรียนและศึกษาเนี่ยเขาบอกนะครับว่าแม้แต่คนที่สูงวัยที่กำลังเรียนอยู่นะครับตำราแพทย์แผนไทยตำรานู่นตำรานี้ต้องการอ่านหนังสือก็ยังใช้1541ได้นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่อง1661นั้นกลับกลายเป็นคนละเรื่องกัน1661หมายความว่าเป็นคนที่เรียนสำเร็จแล้วกำลังทำงานหรือเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์หรือท่านต้องการที่นักคิดนะครับหรือเรียกว่าเป็นระดับนักบริหารขั้นเทพที่ต้องใช้วางแผนงานวางผังงานต่างๆต้องใช้ความหมายก็คือ1661คือคิดเร็วทำเร็วแต่มีข้อดีอย่างหนึ่งครับความหมายของเลขนี้คือ
ค่ะ
รักด่วนและก็เป็นรักข้ามรุ่นเช่นว่าคนคนนี้เป็นผู้สูงวัยอยากจะได้แฟนเด็กอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมีเลข1661เข้ามาในเกี่ยวข้องเพื่อนก็ว่ารักข้ามรุ่นหรือรักต่างวัยได้ด้วยครับ
ค่ะถ้าแบบนี้นะคะขอถามเลขที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบและคิดว่าเป็นเลขที่ดีมากๆนั่นก็คือตัวเลข19หรือ91นั่นเองค่ะมีความหมายอย่างไรบ้างคะหากเข้าไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
1991เนี่ยใช้ทุกระดับเลยที่ต้องการมีชื่อเสียงเช่นดาวโรงเรียนนะครับหรือจะเป็นผู้นำประเทศหรือรวมถึงสสนะครับหรือเจ้าของกิจการใหญ่ๆนะครับหรืออาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับหรือตำรวจทหารที่เป็นผู้นำเพราะเลข1991คือราชาของตัวเลข
ค่ะ
1 กับ 9 เจอกันหมายความว่าความยิ่งใหญ่คือราชาของตัวเลขแต่ไม่ได้แยกย่อยมานะครับว่าใช้เพศหญิงหรือชายก็ได้แต่ถ้าต้องการมีชื่อเสียงเช่นดารานักร้องก็ได้ผู้นำก็ได้นะครับหรือคนที่ต้องการเดินแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ต้องการมีชื่อเสียงนักการเมืองมีชื่อเสียงนักเขียนมีชื่อเสียงก็ได้นักพูดมีชื่อเสียงก็ได้ใช้1991เข้าไปจะถือว่าดีที่สุดครับ
ค่ะถ้าแบบนี้นะคะหมายถึงตัวเลขเหล่านี้เหมือนเป็นเลขพระเอกจริงๆเลยค่ะทั้งเรื่องของสติปัญญานะคะแล้วก็ตัวเลข1นะคะก็เป็นตัวเลขที่ส่งผลทำให้เลขตัวอื่นๆค่ะเข้ามารวมกันให้ความหมายดีๆแต่ถ้าแบบนี้นะคะตัวเลข1เนี่ยถ้าไปรวมกับเลขอื่นๆความหมายนะคะจะเปลี่ยนไปตามตัวเลขที่มาประกบคู่นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าที่กำลังพูดกันอยู่นี้ในเรื่องสติปัญญาล้วนๆแต่ถ้าเกิดเลข1ไปวางกับ1718กลับกลายเป็นคนละเรื่อง1331ก็กลายเป็นคนละเรื่องทันทีฉะนั้นการวางตัวเลขต้องระวังนะครับอย่าวางพลาดหรือท่านที่นักออกแบบเบอร์ใหม่ๆอย่าลืมนะครับว่าที่พูดว่าเลขกลุ่มนี้ดีเช่น1991มันดีไอ้1551มันดี4141มันดีมาวางแค่ชุดนี้คิดว่ามันจะดีเลยไม่ได้ต้องการต่อเนื่องและต่อท้ายว่าเลขอะไรเติมด้วยนั้นเป็นข้อสำคัญครับ
ค่ะท่านซินแสนะคะก็ เคยเตือนอยู่เสมอว่านะคะการวางตัวเลขไม่ควรคิดนะคะแค่7ตัวเท่านั้นเพราะว่ายังรวมไปทั้งหมดตั้งแต่ตัวแรกเลยโดยอาจจะตัดศูนย์ตัวหน้าออกไปแต่ว่าเราก็จะรวมทั้งหมด9ตัวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะข้อควรระวังนะคะตอนวางนะคะก็จะเป็นข้อควรระวังมากๆเพราะฉะนั้นนะคะเราจะเห็นท่านสินแสนะคะก็จะมีการจัดทุกครั้งมีมาตรฐานนะคะการจัดวางทั้ง9ตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเวลาเรานับผลรวมนะฮะเรานับทั้งหมด9ตัวตัดศูนย์ตัวหน้าทิ้งแล้วได้ผลรวมที่ดีก็ถือว่าดีด้วยแต่ตอนจัดนั้นบางครั้งบางคนยก3ตัวออก3ตัวแรกออกแล้วมาจัดแค่7ตัวแล้วทำไมตอนนับเราไม่นับผลรวมแค่7ตัวเราทำไมนับ9ตัวฉะนั้นความหมายก็คือว่าเลขทั้งหมดข้อควรระวังสำหรับนักออกแบบเบอร์มือใหม่ๆนะครับระวังเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดหรือท่านที่ใช้เบอร์หรือไม่รู้เรื่องเบอร์มาก่อนเลยก็ระวังอย่าวางอย่าตัด3ตัวแรกทิ้งเด็ดขาดเพราะเวลาเรานับผลรวมเรานับทั้งหมด9ตัวดังนั้นการจัดก็ต้องจัดเลข9ตัวเป็นข้อควรระวังครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะใครที่ทราบแล้วนะคะวันนี้เราก็น่าจะได้ความรู้นะคะในเรื่องของตัวเลขและสติปัญญากันไปบ้างแล้วค่ะในช่วงแรกนี้เรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะก็สามารถปรึกษากันได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง LINE ช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่าทาง Facebook ต่างๆด้วยนะคะก็จะมีที่อยู่ด้านล่างนี้ติดต่อสอบถามปรึกษาท่านสินแสกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณท่านสินแสนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะฝากติดตามรายการใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะขอกล่าวลากันเลยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ